ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านนายกนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามที่ท่านได้อนุเคราะห์นะครับถังขยะนะครับให้แก่โรงเรียนบ้านคลองบางกกจำนวนสิบใบนะครับเนื่องด้วยทางโรงเรียนเนี่ยมีความจำเป็นนะครับแล้วก็ขาดแคลนนะครับถังขยะที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยชำรุดนะครับ ตั้งอยู่นะครับชำรุดเสียหายแล้วก็แตกหักนะครับจึงมีความประสงค์นะครับในการขอความอนุเคราะห์ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามนะครับในการเปลี่ยนนะครับเพื่อใช้ประโยชน์แทนของเดิมนะครับ ก็ต้องกล่าวขอขอบคุณแทนเด็กๆนะครับแล้วก็แทนชุมชนที่ท่านนายกได้มีความเมตตานะครับได้ให้ความอนุเคราะห์โรงเรียนในครั้งนี้ครับ
ก็ขอบคุณเช่นกันนะคะที่เอ่อเราได้ร่วมมือกันนะคะว่าเอ่อ มีการร้องขอไปนะคะที่อบจซึ่งเรามีถังขยะซึ่งเราเอ่อเก็บจากโรงพยาบาลสนามนะคะซึ่งตอนนั้นโควิดเราก็ใช้ระยะสั้นๆแล้วคุณภาพก็ยังดีอยู่มากๆก็เหมือนใหม่นะคะพอเสร็จ จากภาระโรงพยาบาลสนามนะคะเราก็ทำความสะอาดนะคะฆ่าเชื้อแล้วก็เก็บไว้นะคะแล้วก็เอ๊ะถ้าเก็บไว้เนี่ยก็คงไม่ดีว่าโควิดจะมาอีกรอบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แจกดีกว่านะคะก็เลยว่าประชาสัมพันธ์ไปว่าใครอยากได้ก็มีโรงเรียนต่างๆนะคะมาขอรับมอบซึ่งถังขยะตอนนี้ก็มีมูลค่าค่อนข้างแพงใบหนึ่ง สองพัน กว่าบาทนะคะซึ่ง โรงเรียนก็คงไม่มีงบประมาณที่จะมา นอกกรอบที่จะมาใช้จ่ายอะไรที่ว่าให้ได้อย่างใจนะคะก็อันนี้เราก็ได้มอบถังขยะสิบใบนะคะแล้วก็ถ้าไม่พอยังไงเรายังพอมีอยู่นะคะก็ร้องขอกลับไปได้อีกนะคะเพราะว่าเด็กที่นี่ค่อนข้างเยอะนะคะร้อยกว่าคนนะคะแล้วก็เป็นโรงเรียนที่เข้มแข็งนะคะคืออยู่สุดเขตนะคะแต่นักเรียนนี่เยอะเลยนะคะแล้วเด็กๆก็น่ารักนะคะยังมีความเข้มแข็งสุขภาพดีกันวันนี้อบจก็ยินดีที่ได้มาเยี่ยมเยียนขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับขอบคุณท่านนายกนะครับ